สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ ครับเช้านี้ก็มาอยู่กับที่ครับ มางานขาวดำครับ แต่ว่าช่วงจังหวะได้เวลาก็เลย เอารถมาถมดินนะครับ ถมดินตอนเช้านะครับ นี่ ให้เขามาปรับป่าหญ้า เอารถไถเอาดินมาลงนะครับ สดๆ ครับ กับไร่กับสวนเนาะ นี่ ตอนนี้ก็ตอนสายๆ จังหน่อยหนึง 8 โมงแล้ววะนี่ ก็มาบอกเจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยนะครับ โอ้ หมากินมันหมดเลย นี่แหละ เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางนะนี่ เลี้ยงแล้ว ประมาณ 50 30 40 เมตรนั่นแหละนี่มาถึงนี่จากถนนใหญ่นะครับ ถนนใหญ่ครับ ที่เขามานี่หน่อยเดียว ดินมาลง รถไถมาทำนี่ครับ 20 รถ จะกี่พอไม่พอดอก ฮะ ดินตะดมแหละ ไม่รู้เลย เคยเอาลงไว้ตรงนี้แหละ ทีนี้จะเอาให้มันเต็ม เพราะว่าสงกรานต์ก็หลังสงกรานต์เราจะมาทำบ้าน อยู่ตรงไหนครับนี่
บ้านละพรนะ ตรงข้ามบ้านละพรนะ
อ๋อ บ้านพี่ชัย เจอบ้านพี่ชัยเนี่ย
ใช่ ตรงบ้านละพรเลย ตรงข้ามบ้านละพรนะที่ชัยอะ ตรงข้ามอะ ตรงข้ามกัน
โอ้ บ้านหลังไหนนะ
เออ
อ๋อ
เอากี่รถอ่ะ
ฮะ
เอากี่รถ เต็มที่
20
20
20
รู้เรื่อง
ใจก็อยากได้หลายกว่านั้นแหละ
เออน่ะถ้าได้ก็ดี
แต่ว่า มันต้องมีไปทางอื่นอีกไง
อืม
แต่จะมาลงตรงนี้หมดแล้วก็
20ก็พอแล้วสวยแล้ว เห็นแล้วรถมาแบบเออรถมันแห่แล้วฟันแห่ ครับอาจารย์ นี่ก็ลงที่บ้านมา
อ่า
30 รถเพราะว่าดินมันรถละ500เพราะว่ารถดินข้างในไงเมื่อก่อนเนี้ยดินมันเขาขุดฟรีไงเราก็ไปเอา
อ่า อ่า นี่ที่ตรงนี้นี่ลง30รถได้นี่
เหรอ
เนี่ย30รถนี่ได้แค่นี้
ก็ได้แค่นี้แหละมันก็ได้แค่งานกว่าๆนั่นแหละแค่นี้เทสูงอันนี้เทไม่สูงเท่าไหร่โอ้ยก็แค่เนาะมันเยอะที่มันลึกอ่ะ
ไม่ถึงงานซ้ำ โอ้ ก็คิดว่าถมจนเกือบเสมอทางแล้วเนาะ
อันนั้นมันถึงถนนไงมันหลอบหน่อยนึงเท่านั้น
แต่นุ่นเอาแค่นั้น
เออโอเคโอเครู้เรื่อง
ครับ
ไปโชคดีโชคดี
เจ้าครับครับ เดินชมบรรยากาศสดๆนี่แหละ ชีวิตบ้านนอกครับ อยู่กับป่ากับดงอยู่กับ สบายสบายนะครับ ไม่มีงานครับไม่มีงานขับรถทัวร์ลา หนึ่งปาร์ตี้ 6-7 วันนะครับผมก็เลยมา บ้านมางานขาวดำด้วยพอดีหลานเสีย ผมก็เลยได้มาถมที่ครับ ถมที่ไว้ นี่ก็ที่หลาน ของหลาน ยังเหลือไหลหนึ่งนี่ อยากมีเงินซื้ออยู่นี่เขาจะขาย200,000ไม่มีเงินซื้อ ที่200,000เหลือไหลหนึ่งครับนี่ ไหลหนึ่ง ฝั่งนู้นก็คุดสะ นี่ก็ทางไปวัดครับทางไปวัด วัด เขาน้อยนะครับวัดเขาน้อยนี่แหละ วัดเขาน้อยนั่นก็บ้านยายจิต 1 2 3 4 5 7 8 9 ต้น 10 ต้น เสาไฟเอาไฟเขา นะครับ บรรยากาศติดป่าครับนี่เป็นป่าสมัยก่อนเป็นป่าโคกกระเจียวนั่นนี่ดอกกระเจียวทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ครับดอกโคกกระเจียว ป่าผักหวานนี่ตรงนี้เป็นผักหวาน นะครับ และคนขับรถทัวร์หาเงินได้ก็มาตรงนี้แหละครับ มันก็ไม่ได้ดีนะครับ มาก็มาถมที่ วางบั้นปลายชีวิตเนาะ บั้นปลายชีวิตจะมาอยู่บ้านนะครับ ก็มาปลูกบ้านปลูกกระท่อมอยู่ ถมดินไว้ก่อน เพราะว่าอยาก อยู่ก็ไม่ไหว อยู่ อยู่ในเมืองก็ชักเหนื่อยแล้วครับ ทำงานมาตั้งค่อนชีวิตแล้ว ก็อยากกลับไปอยู่บ้าน อยู่ช่อง ต้องเอาไฟเอาน้ำ เจาะน้ำอีก เจาะน้ำ เอาไฟเข้าบ้านนะครับ หลายๆ อย่าง ค่อยๆ ทำไป แต่ว่าก็ขอเวลาอีก 3 ปีที่จะกลับมาอยู่บ้านนอกเรานะครับ อันนี้ก็บ้านคนกรุงเทพแหละครับนี่ เขามาซื้อทำไว้ครับ แต่เขายังไม่อยู่ ก็นี่แหละ ยังไงก็ฝากเด้อครับ ฝากเบิ่งฝากแยงแหน่ ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ฝากซอยสนับสนุนนะครับ ฝากกดติดตามแหน่นะครับ จั่งใดก็ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ นั่นหมู่บ้าน นี่หมู่บ้านกิโล 8 เลย หมู่บ้านกิโล 8 ผมก็ห่างจากประมาณ 500 เมตรได้มั้งนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ก่อนนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ